สวัสดีครับ ตอนนี้ที่จังหวัดนราธิวาสฝนตกหนักครับผม แล้วก็น้ำได้ท่วม นี่ชาวบ้านยกของมาไว้ที่สูงแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ฝนยังตกอยู่ครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู โอ้โห ดู ทั้งเศษขยะ ทั้งแบบน้ำท่วม ดู โอ้โห ท่วมเยอะเลยครับ นั่นรอยจากรอยเมื่อคืนครับ เห็นไหม นั่นจากรอยน้ำเมื่อคืน สูง ตอนนี้น้ำก็ได้ลดลงแล้วครับ นี่ โอ้โห ดูว่าน้ำป่าไหลหลากไหลเชี่ยวมาก อันตรายด้วยครับ เดี๋ยวผมจะ นี่ชาวบ้านก็ยกตู้เย็นขึ้นมา แล้วก็ท่วมหมด นี่รายงานสถานการณ์ครับตอนนี้ โอ้โห น้ำมาเป็นทางเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ น้ำท่วมทุกที่เลยตอนนี้ ดูครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่สะพานนะ โอ้โห น้ำจมมิดหลังคาเรือนเลยครับ ลี กลับแล้วเหรอ รถวิ่งไม่ได้ใช่ไหมลี รถไฟก็วิ่งไม่ได้ โอ้โห ดูครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ โอ้ น้ำมาอย่างเยอะเลย โอ้โห นู่นบ้าน ทุกคนเห็นไกลๆ ไหมครับ บ้าน นั่นคือบ้านครับ แต่ก็ท่วมไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือทางน้ำครับ นี่ดู โอ้โห น้ำท่วมบ้านหมดเลยครับ แล้วก็ อุ้ย ผมจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ อีกฝั่งหนึ่งก็ท่วม ท่วมแบบเยอะมากๆ เลย น้ำก็ โอ้ ดินก็ทรุดเลยครับตรงนั้น นี่ โอ้โห น้ำไหลแรงมากเลยครับ อันตรายมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาเดินไปอีกสักนิดนึง ดูครับ ท่วมหมดเลย บางบ้านก็ยกสูงก็ท่วมไม่ถึงครับ นี่ดู โอ้โห น้ำเกือบขึ้นมาถึงถนนเลยครับ น้ำป่าไหลแรงมากเลยทุกคน โอ้โห ดูดิ เป็นผืนน้ำหมดเลย ดูบ้านหลังนั้น เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูบ้านหลังนั้นนะครับ เรียบร้อยครับ เกือบถึงหลังคาเลย ไปหมด น้ำเป็นแอ่งเลย โอ้ สบายเลย บ้านหลังนี้ไม่ท่วม แต่ข้างล่างท่วมนะ ฮะ ข้างล่าง โอ้โห แต่ทำบ้านแบบนี้สบายเลยนะ ไม่ท่วมนะ
ไม่ท่วม
โอ้โห
เมื่อคืนขึ้นนี่บนนี้เลย
ถึงนี่เลยเหรอ
เออ
โอ้โห
ขึ้นบน
โอ้โห ท่วมถึงนี่เลย คิดดูท่วมหนักนะ ถ้าท่วมแบบนี้นะ
หนัก ไม่เคยท่วม
เออ ผมว่าน้ำ โอ้ มาเร็วด้วย หมดถนนเลยเหรอ ทั้งถนนเลยเหรอ อ๋อ น้ำข้ามถนนมาเลย ไอ้นี่เริ่มลดแล้วนะ
เออ ลดแล้ว
ดูอ่ะ เนี่ย โอ้โห น้ำไหลแรงจริง โอ้ ข้างล่างนั้นเป็นอ่าง เป็นอ่างว่ายน้ำเลย เป็นสระว่ายน้ำเลย <laughs> เตาแก๊สอะไรต้องยกขึ้นหมดเลยนะ หมดแล้ว เรียบร้อยแล้ว นั่นแหละยังดีที่เราแบบบ้านสูงนะ สบายแบบนี้นะ โอ้ ดู ดูรอบๆ ครับ โอ้โห ดูน้ำเรียบร้อยครับทุกคน ดีที่เป็นบ้านสูงนะ บ้านหลังนี้ โน่ ท่วมหมดเลย เดี๋ยวผมจะพาเดินไปสำรวจรอบๆ อีกสักนิดนึง โอ้โห ต้นไม้ก็ล้มเลย โอ้โห น้ำไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เห็นว่าเมื่อคืนน้ำท่วมเต็มถนนเลย โอ้ ฝั่งนู้นก็ยังท่วมอยู่ครับ โอ้โห นี่น้ำป่าไหลหลากของแท้ครับทุกคน เมื่อคืนน้ำขึ้นสูงกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปข้างหน้าอีกสักนิดนึง โอ้โห โอ้ ตรงนั้นคือน้ำท่วมถนนเลยนะครับนะ พี่เห็นไหมครับผม น้ำท่วมถนนเลย แล้วก็ฝนยังตกลงมาเรื่อยๆ นะครับพี่ ฝนยังตกหนักลงมาเรื่อยๆ เลย ฮะ
ไปได้ไหม ผ่านได้ไหมนี่
ผ่าน ไม่แน่ใจ ผ่านได้ครับ ผ่านได้ พี่ลองไป น่าจะผ่านได้ เห็นไอ้ ใช่ครับผม น้ำเริ่มลดแล้วพี่ โอเคครับ นี่ ดู ท่วมแบบเยอะมาก เด็กก็ออกมาเล่นน้ำนู่น ดู โอ้โห เสียวอันตรายเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้จะมีปลาบ้างเปล่า โอ้ บ้านนี้ดู บ้านนี้ท่วมนะ โอ้ ท่วมเลยบ้านนี้ บ้านหลังนี้ก็ท่วมนะ โอ้ บ้านหลังนั้นดีนะ นี่ โอ้โห บ้านหลังนี้น้ำท่วมครับ เรียบร้อยเลยครับ พอน้ำมันล้นมาครับผม นี่เป็นน้ำเอ่อนองหมดเลยครับ ครับ สวัสดีครับ น้ำท่วมเมื่อคืนสูงกว่านี้อีกใช่ไหมครับ โอ้โห ดูว่าเด็กๆ ชอบกันใหญ่เลยเล่นน้ำ <laughs> น้ำท่วมหมดเลยครับทุกคน <laughs> ดูนี่ถนนทั้งสายเลยนี่ผม โอ้โห น้ำท่วมอย่างเยอะอะ ครับ ไปก่อนนะ ไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไปก่อน บ๊ายบายครับ โอ้โห ทุกคนดู <laughs> น้ำคือแบบท่วมอะ นี่ถ้าผมเดินไปอีกก็น่าจะหลายหลังคาเรือนนะครับ ตอนนี้คือท่วมหมดเลยครับทุกคน ท่วมจริงๆ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าบูทก่อน ถ้ารองเท้านี้ผมเดินไปเปียกแน่นอน แต่ถ้าผมเปลี่ยนรองเท้าบูทคือแบบน่าจะแบบลุยน้ำได้ แล้วก็น่าจะไปถึงสะพานนู้นได้ น่าจะไปดูน้ำสักหน่อยครับผม นั่นแหละประมาณนี้แหละครับทุกคน แต่ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกทีนะครับนะ ฝนก็ยังตกเรื่อยๆ อยู่ <laughs> ดู นี่ ผลงานจากน้ำ โอ้โห น้ำสูงจริงๆ แล้วก็ฝนก็ยังตกอยู่มาเรื่อยๆ เลยนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มเปียกแล้ว เริ่มเข้ารองเท้าแล้ว รถผ่านได้ไหมครับ โอ้โห ดูสิครับ น้ำท่วม แต่ว่ารถสามารถผ่านได้แล้วนะครับ สบายสบาย แต่คนที่น้ำท่วมบอกเลยว่าไม่สบายแน่นอนครับ โอ้โห น้ำท่วมหนักจริงๆ รอบนี้ ฝนก็ยังลงมาเรื่อยๆ นะครับ ยังไม่แล้ง ยังไม่หยุดตกเลย โอเคครับผม เดี๋ยวผมค่อยมารายงานสถานการณ์ใหม่นะครับ